มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะ Merry Christmas ทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ หมูอ้วนเป็นกวางเรนเดียร์จำแลงแปลงกายมามอบของขวัญความสุขให้กับทุกคนเลย วันนี้พาทุกคนมากินยำมะม่วงในสวนผักที่กำลังโตเห็นไหมคะ ด้านหลังผักกำลังโตแล้วนะคะ ผักกำลังโตแล้วนะคะ มาเลยค่ะ วันนี้ยำมะม่วงของหมูอ้วนนะคะ ก็จะกินกับ กรอบกรอบ กินกับอะไรอะไรก็ได้กรอบกรอบนะคะ กรอบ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 นะคะ แล้วก็มีปลากรอบด้วยนะคะยำมะม่วงทำเองนะ ว้าว กินกับเลแผ่นเรียบก็อร่อย ได้ยินไหมคะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย ได้ยินไหมได้ยินไหม ใครเข้ามาแล้วทักได้นะคะ
แตก แน่เลย
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับเสียงนะคะ เดี๋ยวปรับเสียงให้ เทไปเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอขอทดสอบเสียงนะคะ เสียงมันแตกเนาะ เสียงมันแตกเนาะ ยำ ม่วงกินกับมะเขือด้วยนะ
อ่ะเป็นสาย
โอเค ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบเสียง ทดสอบเสียง ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง ทดสอบ ว้าว เสียงชัดยัง ทดสอบเสียง บอก ทดสอบ ทดสอบ โอเค เราเปิดไลฟ์ใหม่ไหม
เปิดไลฟ์ใหม่ก็ได้
ขอ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่
เปิดไลฟ์ใหม่ก็ได้
ขอ ขออภัยนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่